สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ต้อนรับกลับเข้ามาทำครัวกันอีกทีนะครับ เราก็สนุกสนานการทำครัวกันไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรเราก็เอามาแชร์กัน มีอะไรเราก็มาแบ่งปันให้กัน ไว้ฝึกไว้ทำกันนะครับ สนุกสนานทำครัวผมก็พยายามจะหาเมนูง่ายๆนะครับ ที่ว่าเราทำกันได้มาช่วยกันทำครัวในแต่ละครั้งแต่ละวันนะครับ หรือว่าถ้าหากใครๆอยากจะมีเมนูอันไหน อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะให้ผมลองทำก็เชิญคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เราจะได้มาหัดทำหรือลองทำไปด้วยกัน ผมก็จะได้เรียนรู้เมนูใหม่ๆไปด้วยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็หาเมนูกันสนุกๆครับ ที่เราทำกันได้เองทานกันเองที่บ้านได้นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับ เราสนุกสนานกันมาช่วยกันทำครัว เป็นกำลังใจให้กันก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ มีเมนูใหม่ๆ มีอะไรก็แบ่งปันกันแชร์กันนะครับ วันนี้ผมก็เลยว่าจะลองทำเมนูอีกเมนูหนึ่งซึ่งง่ายๆเหมือนกัน เป็นเมนูเรียกว่า Spaghetti Carbonara ครับ Spaghetti Carbonara ก็เหมือนกับที่เราไปกินตามร้านอาหารทั่วไปนะครับ ง่ายๆ เป็นซอสครีมนะครับ จริงๆ เราต้องไม่เรียกว่า Spaghetti Carbonara จริงๆ มันควรจะเป็นพาสต้าเพราะว่าพาสต้าเนี่ยมันจะเป็นชื่อรวมๆของการเรียกของพวกนี้นะครับไม่ว่ามันจะเป็นสปาเกตตี้เพราะมันมีหลายอย่างจริงๆนะครับไอ้พวกไอ้พาสต้าเนี่ย อย่างเช่นที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือสปาเกตตี้สปาเกตตี้ก็จะเป็นเส้นกลมๆครับเส้นกลมๆ ยาวๆ ประมาณ สัก 10 นิ้วนะฮะ10 นิ้ว ก็มีเส้นเล็กเส้นมา มันก็มีเบอร์ของมันด้วยนะครับ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเส้นเขาเรียกว่า linguine linguine ก็จะคล้ายๆกันเป็นเส้นยาวๆนะครับ เส้นยาวๆ แต่ว่าแทนที่จะกลมๆ มันจะเป็นเส้นแบนๆ และมีความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นอะไรอีกอะมักกะโรนีมักกะโรนีก็จะเป็นแบบไอ้โค้งๆกลมๆมีรูตรงกลางนะครับส่วนมากพวกนั้นก็บางทีก็เอามาทำเป็นทำซุปมั่งก็ได้ เอามาทำเป็นผัดก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีฟูซินี่ฟูซินี่จะเป็นแบบเกลียวนะครับ เป็นแท่งๆประมาณสักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเกลียวเกลียวเกลียวนะครับ อันนั้นก็เอามาผัดมาทำเป็นครีมอะไรก็ได้นะครับ มีความหนาอยู่พอสมควร และอีกอย่างหนึ่งที่มักจะเห็นกันบ่อยๆ ก็คือลาวิโอลี่ลาวิโอลี่ก็จริงๆมันก็คือเหมือนเกี๊ยวนี่แหละครับ ซึ่งมันมีข้างในมันจะเป็นไส้นะฮะ มีทั้งไส้ ผัก มีทั้งไส้ชีส มีทั้งไส้เนื้อสัตว์ก็มีนะครับ พวกนี้นะ แต่ที่นี้เขาก็จะบอกว่าอ้าวแล้วมันมีตั้งหลายอย่างแล้วเราจะกินกันยังไง เราจะเอาตัวไหนมากินดีนะฮะ เขาบอกว่าวิธีง่ายๆ หลักการง่ายๆแล้วกันเขาบอกว่าหลักการง่ายๆก็แค่เหมือนกับว่าถ้าเส้นเล็กเส้นบางก็จะกินกับซอสที่มันเป็นซอสใส ซอสใสพวก ซอสมะเขือเทศหรืออะไรเงี้ยฮะซอสเนื้ออย่างเช่นพวกอย่างเงี้ยสปาเกตตี้เนี่ยเราก็จะไปกับได้กับหลายซอสเลยก็เป็นซอสที่มันง่ายๆซอสมะเขือเทศซอสผักซอสเนื้อซอสหมูอะไรเงี้ยนะฮะสปาเกตตี้ซอสนะครับซอสบางก็จะไปกับเส้นบางแต่ถ้าเส้นหนาหน่อยนะฮะเส้นหนาหน่อยอย่างเส้นอย่างเงี้ยลิงกุยนี่เนี่ยเส้นหนาหน่อยนะครับก็จะไปกับซอสพวกที่มันมีความหนาความข้นของครีมพวกเช่นพวก Carbonara ที่เราจะทำกันเนี่ยนะครับซอสครีมซอสอะไรทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะมีประมาณนี้ถ้าซอส บางเนื้อซอสบางก็จะกินกับเส้นเล็กนะฮะซอสน้ำมันซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยถ้าเส้นหนาซอสครีมซอสชีสซอสอะไรอย่างนี้ก็จะกินกับเส้นที่หนาหน่อยไม่ว่าจะเป็นมักกะโรนีไม่ว่าจะเป็นลิงกุยนี่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นซูซีนี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องเลือกเส้นที่มันหนาใช่ไหมครับเส้นในหนาเพราะว่าเราจะทำซอส Carbonara มันเป็นซอสครีมนะฮะ เรามาทำเส้นกันก่อน ผมจะใส่เกลือเข้าไปสักช้อนหนึ่งนะครับช้อนโต๊ะเราก็สามารถที่จะต้มไปสักพักหนึ่งพอเราน้ำเดือดเส้นมันเริ่มนิ่มนะครับเส้นเริ่มนิ่มเราก็ลองตักเส้นขึ้นมาดูนะฮะเส้นขึ้นมาดูลองจับดูก็ได้ แต่ระวังมันร้อนนะครับระวังมันร้อนแบบบีบสั้นๆเบาๆปุ๊บเส้นขาดก็แสดงว่าใช้ได้นะครับหรือจะลองอยากเอามาลองชิมดูเลยก็ได้ถ้าลองชิมดูแล้วมัน กัดแบบนุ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 บก็โอเคนะฮะแสดงว่าเส้นใช้ได้แล้วเราก็เอาเส้นมาสำคัญที่สุดเราต้องเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปน็อกน้ำซะก่อนนะครับเอาไปน็อกน้ำน็อกน้ำก็คือว่าเราต้องเอาเส้นเนี่ยไปผ่านน้ำเย็นนะฮะพอเส้นที่มันสุกแล้วไปผ่านน้ำเย็นสักหนึ่งรอบนี้จะกินเส้นให้มัน อร่อยอร่อยมันก็ต้องเส้นมันก็ต้องมีความอุ่นอยู่ตลอดเวลาผมก็จะเอามาใส่หม้อนึ่งไว้หน่อยนะครับหม้อนึ่งไว้เพื่อที่จะคงความอุ่นระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับไปคุกมันนะครับไม่ได้ถึงกับไปทำให้มัน ร้อนขึ้นกว่าเดิมนะครับและในช่วงนี้แหละผมก็จะเติมน้ำมัน olive oil เข้าไปอีกสักทีหนึ่งนะอย่างน้อยๆเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จัดการพักเส้นไว้ตรงนั้นแล้วหลังจากเราได้เส้นเรียบร้อยต่อไปเราก็มาทำครีมกันเลยครับนะอ่ะทีนี้ครีม Carbonara นะครับ มีอะไรกันบ้างครีม Carbonara แล้วก็มีส่วนที่จะเป็นครีมแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเนื้อนะครับเรามาเริ่มตรงส่วนที่เป็นเนื้อกันก่อนด้วยกัน นะครับส่วนผสมก็จะมีนะ เบคอนนะครับเบคอนนะเนื้อเบคอนนะครับ ส่วนผสมที่2เห็ดเนี่ยมันก็มีหลายสูตรเหมือนกันบางคนเขาก็บอกว่าควรจะใช้เห็ดฟางแต่ผมอยากจะใช้เห็ดออรินจิมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึก กลิ่นเห็ดออรินจิมันไม่แรงเท่าเห็ดฟางนะครับกลิ่นเห็ดฟางมันจะแรงไปนิดนึงก็เลยผมว่าผมอยากใช้เห็ดออรินจิเพื่อจะทำแล้วก็เราก็จะมีกระเทียมนะครับฝานบางๆเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็ยังมีพาสเล่เจ้าเก่าพาสเล่สับนะครับพาสเล่สับให้เป็นเนื้อเพื่อความเพิ่มความหอมให้กับครีมนะครับนะนี่ก็คือส่วนที่แล้วก็อีกอันหนึงก็คือปาปริก้าครับ ป่นพริกป่นปาปริก้านะครับ ส่วนที่จะเป็นน้ำซอสนะครับส่วนที่เป็นน้ำซอสอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่าลืมเราก็จะต้องมีไข่ เหมือนกันนะครับทุกครั้งเลยใช้ไข่ตลอดไม่รู้ทำไมนะแต่ผมชอบเมนูไข่ มันให้พลังงานแล้วก็มันให้ความอร่อยดีมากเลยนะครับผมจะทำกินกัน3คนตอนนี้ผมก็เลยใช้ว่าผมใช้ไข่3ฟองแล้วกันนะครับ จากไข่เราก็จะมี วิปครีมครับวิปครีมก็จะเป็นตัวสำคัญที่เราจะต้องเอามาใช้เพราะว่าวิปครีมเนี่ยมันเป็นตัวทำให้ความมันขึ้นมานะแล้วก็ยังมีอีกอันนึงสำคัญที่สุดเช่นกันพาร์มาซานชีสครับพาร์มาซานชีสก็คือชีสที่จะมาปนในนั้นนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมถ้วยนี้ งานไหนก็ใช้ถ้วยนี้ตลอดเริ่มต้นที่ไข่เลยครับไข่3ฟองนะ ไม่ต้องแยกไข่ขาวไข่แดงใช้มันหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ตอกมันลงไปไข่3ฟองนะครับ เราได้ไข่3ฟองเรียบร้อยแล้วนะครับไข่3ฟองเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มตีเลยได้เลยครับ จัดการคนมันละคนมันนิดหน่อยนะให้มันไข่แดงมันแตกไข่ขาวผสมกัน หลังจากที่คนไปได้สักพักหนึ่งนะครับคนไปได้สักพักหนึ่งไข่แดงไข่ขาวเริ่มเข้ากันได้ดี ก็โรยชีสเลยครับนะโรยชีสก็ผมใช้ในนี้ผมใส่ไว้3ช้อนโต๊ะนะครับเพราะกะว่ากิน3คนก็โดยประมาณ ใส่ชีสเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อยปุ๊บก็ส่วนสุดท้ายนะครับคือวิปครีมจัดการเอาวิปครีมมาเลยครับเปิดมาเลย ใหม่ๆก็ตัดนะครับตัดชับ วิปครีมเนี่ยถ้าเราใส่น้อยมันก็จะกลายเป็นซอสแบบว่าไม่ค่อยเป็นซอสน้ำเยอะมันก็จะเป็นซอสน้ำน้อยๆผมก็เลยจะใส่วิปครีมเข้าไป2กล่องเลยนะครับ เมื่อเราตีวิปครีมไข่แล้วก็พาร์มาซานชีสเรียบร้อยแล้วเราก็พักมันไว้ก่อนนะครับพักมันไว้ตรงนี้เลยนะครับพักมันไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาจัดการพวกที่ส่วนที่เป็นเนื้อกันเรามาเริ่มจากเห็ดก่อนก็ได้เห็ดใช้สัก2หัวก็น่าจะพออาจจะไม่ได้ต้องใช้เยอะนะครับสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะเห็ดออรินจิสับมาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จัดการเจ้านี่ครับ เราก็ได้แล้วครับทั้งหมดที่จะมาเป็นเนื้อกันโอเคครับตอนนี้เตาก็เริ่มร้อนแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาจัดการเริ่มทำกันต่อสำหรับเซิร์ฟเราจะเริ่มด้วยเจ้านี่ครับเบคอนนะครับ พอน้ำมันเบคอนมันเริ่มออกมาแล้วก็ตัวเนื้อเบคอนมันเริ่มเกรียมๆแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าประมาณนั้นกำลังดีนะครับต่อไปเราก็จะเริ่มใส่ส่วนต่างๆต่อไปเริ่มกันที่กระเทียมครับโยนกระเทียมลงไปก่อน กลิ่นกระเทียมกับเบคอนก็จะเริ่มคลุกเคล้ากันอร่อยยิ่งขึ้นนะครับหลังจากนั้นพอได้ที่ปุ๊บต่อไปก็คือเจ้านี่เลยครับเห็ดออริงจิไปเลยจินี่แบบนี้ พอเห็ดออริงจิเริ่มสุกเราก็ใส่พาสเล่ครับอันสุดท้ายแต่ก็ยังไม่สุดท้ายเพราะเรายังมีปาปริก้าอีกอันหนึ่ง เมื่อเราโรยพริกปาปริก้าเข้าไปแล้วตอนนี้กลิ่นของพริกเริ่มเข้ามาแล้วนะครับหอมเชียวนะครับก็เสือสิ่งสุดท้ายแล้วครับก็คือเจ้าซอสนี่นะครับเราอย่าลืมเราต้องลดไฟนะครับตอนนี้ไฟมันแรงไปมันจะไม่ดี เราต้องไม่เทพรวดเดียวนะครับเราถ้าว่าการที่เราเทพรวดเดียวเนี่ยมันจะทำให้ ไข่ที่ลงไปมันจะสุกช้าเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเทเพื่อที่ว่าระหว่างที่เทลงไปก็คนไปด้วยนะครับคนไปด้วยเทไปด้วยทำให้ไข่ที่มันลงไปนี่ค่อยๆสุกนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับซอสเสร็จเรียบร้อยเส้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาเอามาจ๊ะเอ๋กันแล้วนะครับเราก็เอามาเลยครับนี่ ต่อไปก็คือเอาซอสมาโรยหน้าแล้วล่ะ ถ้าใครชอบนะครับไม่เสียหายถ้าเราจะใส่ พาสเล่ข้างบนอีกสักนิดนึงนะครับโรยทั่วๆนะครับโรยทั่วๆมันจะได้ดู อะไรอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยเด็ดพาสเล่สักหนึ่งช่อเหมือนเดิมเลยตามสูตรของผมปักไว้ข้างบนนะครับเป็นอันเรียบร้อยครับผมสำหรับ Carbonara สปาเกตตี้นะครับสำหรับวันนี้ นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับหากว่าอยากจะให้ลองทำอะไรกัน เมนูไหนน่าสนใจ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับบอกกันเข้ามาได้แล้วเราจะได้มาหัดลองทำเมนูสนุกๆกันทำอาหารในบ้านทำกันกินกันเองนะครับอร่อยอร่อย ไม่มีใครอร่อยชมเราก็ชมตัวเราเองนะครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ